Yeah.
สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเรามี รถปิกอัพ 4 ประตูมานำเสนอกันนะครับคันนี้เป็น Toyota Tiger ครับ เป็นตัว Sport Cruiser นะครับ 4x4 นะ รถ เป็นรถปี 2004 ครับ สภาพสวยๆครับชุดยก 5 นิ้วแจ้งยกสูงเรียบร้อยแล้วด้วยครับ ยางเป็น 285 75 R16 ครับผม รถพร้อมลุยนะครับ พร้อมชุดแต่งครับกันชนหน้ากันชนหลัง บันไดข้าง roll bar พร้อม rack หลังคาอย่างดีครับคันนี้ มีฟรีล็อกนะครับ แอร์เย็นครับเครื่องยนต์สมบูรณ์เกียร์ไม่หอนครับขับทางไกลได้สบายครับ เจ้าของลงรายละเอียดไว้เช่นนี้นะครับ ราคาผู้ขายก็ตั้งไว้ที่ 289,000 บาทนะครับ 289,000 บาทครับ Toyota Tiger ครับ4ประตูนะ ใครสนใจไงก็ลองติดต่อไปได้ครับ ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับมีเบอร์โทรในนั้นไว้ให้เรียบร้อยครับกดเข้าไปในลิงก์นะ ใคร สนใจอยากจะได้ครับแล้วก็ขอข้อมูลเพิ่มเติมนี่ก็ คลิกเข้าไปเลยครับนะลิงก์ด้านล่างคลิป มีเบอร์โทรในนั้นเรียบร้อย ติดต่อเจ้าของรถได้โดยตรงเลยครับไม่ต้องผ่านช่องนะช่องเป็นแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ รถคันนี้อยู่แถว เทคโนลาดกระบังนะครับ ใครถูกใจยังไงก็ลองติดต่อ นัดเข้าไปดูตัวจริงครับไปลองขับลอง test ดูนะ ว่าตัวจริงมันเป็นยังไงครับแล้วก็ลองพูดคุยต่อรองเรื่องราคากันดูเอาเองนะครับ นี่สายลุยคงถูกใจครับเป็นตัว4ประตูด้วยนะมี roll bar มี rack หลังคานี่ บรรทุกสัมภาระได้สบายเลยครับ ใครที่ เป็นสายออกทริปออกท่องเที่ยวนะคันนี้ก็ คงถือว่า เหมาะอยู่นะครับ ยกสูงแบบนี้รู้ว่าบ้านไทยนี่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมนะก็รถยกสูงแนวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับที่ดีนะ เพราะว่ายุคนี้ก็ ปัญหาเรื่องน้ำนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะครับ บางครั้งเราจอดอยู่กับบ้านเนี่ยฝนตกน้ำท่วมขึ้นมานี่ เป็นปัญหาได้นะครับนะบางครั้งเราไม่ได้อยู่บ้านไงหรือว่าที่ทำงานอย่างเงี้ยกว่าจะมาเจออีกทีก็คือน้ำครึ่งคันแล้ว มีรถสูงๆไว้ใช้งานก็ถือว่า save ไว้ได้นะ ซื้อเวลาไว้ได้ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถมาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ